สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง วันนี้ปูจะมาแนะนำน้ำหอม Chanel นะคะ ตัว Chanel สีชมพูหรือว่าเป็นตัว Chanel ที่ เป็นที่นิยมและหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆสาวก Chanel หลายๆคนนะคะ ตัวที่ว่าเนี่ยค่ะก็คือตัว Chance Chanel Eau Tendre Eau de Toilette นะ คือตัวนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวปูให้ดูของสินค้าก่อนก็คือแบบนี้ นี่คือขนาดทดลองนะคะ นี่คือขนาดทดลองขนาด 7.5 ml เนาะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมอะ นี่นะคะกล่องสีชมพู ขวด นี้ และก็ตัวที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ก็คือ Chance Chanel ส้มนั่นเอง อันนี้จะแบบแนวใสๆกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Chance Chanel Eau Tendre Eau de Toilette นั่นเองค่ะ เพราะว่าปูมี tester แค่ตัว Chanel ชมพูเนาะ สำหรับรายละเอียดของตัวสินค้านะคะ อันนี้ปูดูจากเว็บของ Chanel เลยนะ เป็นความหอมของดอกไม้นานา ผสานกลิ่นผลไม้หอมหวานในขวดทรงกลม ความนุ่มนวลและอ่อนโยนที่พัดพาคุณสู่วังวนแห่งความรื่นรม และชวนฝัน กลิ่นสัมผัสแห่งการพานพบของโอกาส ก็โอเชสโอกาสอะเนาะ ด้วยตัว ปูขอเรียกเชนชมพูนะ ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นในแนว floral fruity นะคะสำหรับส่วนประกอบก็ประกอบด้วย Top Note ก็มีตัว Quince Grapefruit ตัว Middle Note ก็มีกุหลาบแล้วก็มะลิ และตัว Base Note ก็มี White Musk นะคะ โอเค ต่อไปปูก็จะมารีวิวกลิ่นกันเลยนะ ตัวนี้ก็คือตัว tester ของปูเอง หวานมากเลยอะ กลิ่นใสมาก กลิ่นใสสดใสของตัวเกรปฟรุตอะ เด่นมาก เปิดมากลิ่นเขาก็สดใสเลยนะคะ แบบไม่ต้องฉีดเยอะเลยอะ มันจะเป็นกลิ่นเปิดของตัวน้องเชนชมพูอะค่ะ เขาจะเปิดมาเนาะ กลิ่นอะด้วยความที่เขาเหมือนจะมาในแบบว่าเฮ้ยใสๆเปิดมาใสมากของกลิ่นเกรปฟรุตของ Queen's Grapefruit อะไรเนี่ยขึ้นมา คือใสๆแบบคุณหนูคุณหนูอ่ะ ด้วยความที่ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมผู้หญิงหลายๆคนนะคะเขาถึงชอบตัวนี้ แล้วก็ไม่แปลกใจอีกเช่นกันที่ตัวเชนชมพูจะเป็นตัวที่ขายดีตัวหนึ่ง เนาะ ก็เปิดมา แล้วผ่านไปสักพักหนึ่งอะค่ะ มันจะมีความหวาน นุ่มนวลของกลิ่นกุหลาบแล้วก็มะลิเข้ามา มันทำให้เป็นกลิ่นที่ มันจะแฝงไปด้วยความ นุ่มนวลอ่อนหวานความสดใสความนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนโยนคุณลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้ใส่กระโปรงมัดผมแบบผูกโบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราจะนึกถึงทรงแบบนี้จะเป็นกลิ่นที่ใสๆหวานๆมีขี้เล่นนิดๆแบบเฮ้ย มันน่ารักมากเลยนะแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งอะค่ะมันก็จะแบบ มีความเป็นเขาเรียกว่า ความนุ่มนวลขึ้นด้วยกลิ่นของ ตัวกุหลาบก็ปล่อยออกมาตัวมะลิก็ปล่อยออกมา และ การติดทนอะ ปูว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งก็ยอมรับนะปูเคยใช้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็มันเป็นตัวหนึ่งที่ติดดีที่ติดแล้วก็เป็น skin scent ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวระหว่างที่ว่ารอให้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะปูขอพูดถึงราคาตัวนี้ปูเช็คราคาจากเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลออนไลน์จะมี4ไซส์ด้วยกันนะคะก็มี 35 ml 50 ml 100 ml แล้วก็ 150 ml นะคะ 35 ml ราคาจะอยู่ที่ 2,750 50 ml 3,650 100 ml ราคา 5,100 และ 150 ml มีราคา 6,100 บาทค่ะ โอเค เนี่ยพอผ่านไปอ่ะปูว่ากลิ่นของกุหลาบอ่ะเขาจะเด่นขึ้นนะ แต่ด้วยมันจะเด่นขึ้นแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบว่านวลอวนชวนเลี่ยนอะไรไปนะดีที่ว่าด้วยความที่ตัวเกรปฟรุตอะค่ะมันยังมีกลิ่นใสๆออกมา มันก็เลยทำให้ดูแบบว่าไม่หวานเลี่ยน แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมี เรียกว่าความ powdery ขึ้นหรือว่ามันจะมีกลิ่นความเป็นแป้งเข้ามาเยอะขึ้น แล้วตัวนี้ปูว่ามันจะทำให้อบอวลอยู่กับตัวด้วยความเป็น white musk ค่ะนางจะทำให้แบบว่ากลิ่นอบอวลติดอยู่กับตัวเราได้นานขึ้นนะคะว่าจะพูดถึงโอกาสในการใช้นะตัวนี้มันจะมีความ casual ก็ได้ ความเป็น formal ก็ได้อย่างความสบายสบายก็ใช้ได้นะคะก็ดูในบุคลิกที่น่ารักสดใสอะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถใช้ในวันที่แบบ ไปทำงานฉีดไปที่ทำงานได้ก็เป็นกลิ่นน่ารักน่าเอ็นดูอยู่นะคะเพื่อนร่วมงานรักเจ้านายเอ็นดูอะไรประมาณนี้หรือว่าจะฉีดไปออกงานกลางคืนช่วงนี้ก็ฉีดถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะฉีดกันอยู่บ้านเฉยๆก็ตามไปออกงานกลางคืนได้นะคะแต่ช่วงอายุที่ใช้อ่ะปูว่ากลิ่นนี้เหมาะกับกลิ่นเด็กๆหรือถึงวัยทำงานแต่ว่าอย่างวัยอย่างเราอ่ะวัยทำงานอย่างเรา เราว่ามันเด็กไปสำหรับตัวปูนะสำหรับถ้าเทียบกับตัวปูเองอะปูว่ากลิ่นเนี้ยมันเด็กไป หรือว่าเราก็ไม่ได้แก่นะแต่เราแค่รู้สึกว่า feel เนี้ยมันเป็น feel ของเด็กๆขี้เล่นขี้เล่นแล้วก็ คุณหนูดูบอบบางอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนตัวนี้มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนของกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่เข้าถึงได้ง่ายเนาะก็อย่างที่บอกแหละว่าน่ารักเลยแหละก็เป็นกลิ่นหนึ่งนะคะที่แนะนำถ้าเทียบกับตัว Chanel ส้มมาค่ะตัว Chanel ส้มเพิ่มความใสความซุกซนความเพิ่มความเปรี้ยวของกลิ่นขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ เปรี้ยวแบบเหม็นเปรี้ยวนะเป็นกลิ่นความส้มๆนะคะมันก็เลยทำให้ดูสดใสคลีนคลีนซุกซนซุกซนอะไรประมาณนี้ ตัวกลิ่นสีส้มอะค่ะเขาจะมีเป็นแนวโทนความส้มหวานหวานผสมกับมะลิแล้วก็มีความซุกซนขี้เล่นมีความเย้ายวนเพิ่มขึ้นมามันจะมีความสดใสมีชีวิตชีวาแล้วก็ความแสบซ่านิดๆนะมันก็เลยกลายเป็นว่าสองสีเนี้ยมันจะมีความหวานความหอมอ่ะมันจะใกล้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่แค่ตัวสีส้มอะค่ะเพิ่มความเป็นส้มหวานๆเข้ามาหน่อยทำให้ดูแบบว่าซุกซนขี้เล่นกว่าเนอะดูแสบซ่ากว่าทำให้แบบว่าดูเป็นคนแบบว่า สาวใสๆซ่าๆอะไรประมาณนี้ มีความเย้ายวนเซ็กซี่เล็กๆนะ แต่พอมาเทียบกับสีชมพูอะค่ะ เขาจะแบบว่าเป็นสาวหวานไปเลยนะ หวานแบบหวานหวานอะคุณหนูมากอะไรประมาณนี้สำหรับร้าน Mini Perfume by ปูนะคะ ก็มีขายอยู่ทั้ง 2 ตัวทั้งชาแนลส้มแล้วก็ชาแนลชมพูในไซส์ 7.5 ml ค่ะ ในราคา 330 บาท ถ้าสนใจก็สามารถไปกดชมในเพจ Mini Perfume by ปูได้เลยนะคะ ทั้งใน Facebook และใน IG ค่ะ จริงๆแล้วก็ติดต่อได้ทุกช่องทางแหละ ไลน์ส่วนตัวอะไรแชทส่วนตัวอะไรก็ได้หมดนะคะ โอเคค่ะสำหรับการรีวิว Chance Chanel Eau Tendre Eau de Toilette ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณค่ะ